หยุดเถอะ ฉันจะดูว่าใครกล้าขยับสามีของฉัน คุณหลี่ ไม่มีอะไรใช่ไหม เป็นคุณ คุณเป็นใคร รู้ไหมว่านี่ที่ไหน นี่คือพิธีแต่งงานของหลี่เฉิงฟง ไม่ใช่ที่ที่คุณจะมาทำเรื่องไร้สาระ รีบไปให้พ้น หลี่เฉิงฟง คุณกล้าทำได้ยังไง คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม คุณหลี่ คุณกล้าตีฉันเหรอ จะตีคุณยังไง คุณรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร เขาคือมหาเศรษฐีแห่งเมืองหยุน ลูกชายคนโตของตระกูลหลี่ คุณก็เหมือนกัน คุณ ชิงชิง คุณผู้หญิง คุณรู้ไหมว่าเธอเป็นใคร เธอกำลังจะเป็นภรรยาของคุณหลี่ และเธอกำลังจะกัด และเธอกำลังจะกัด ตระกูลเจ้าจากจงโจวเซ็นสัญญา ฉันเห็นว่าคุณกำลังหาความตาย ลืมคุณไปแล้ว กล้าตีฉันเหรอ คุณเก่งจริงๆ อยากตาย งั้นฉันจะทำให้คุณได้ดั่งใจ คนมา ฉันจะดูว่าใครกล้าทำ คุณเป็นใครกันแน่ คุณคือใครกันแน่ คุณต้องการทำอะไร ฉันคือคู่หมั้นของชินฟง วันนี้มาที่นี่เพื่อช่วยชินฟง เอาคืนสิ่งที่เคยเป็นของเขาทั้งหมด คู่หมั้นของชินฟง
这不哪来的未婚妻啊？
ดีจัง ชินฟง ฉันเคยคิดว่าคนอย่างเธอเป็นขยะ จะไม่มีใครต้องการ แต่ไม่คิดเลยว่า เธอไปหาคนข้างนอก เธอจะยังกล้ามาช่วยเธออีก ชินฟง เธอทำได้ดีนะ ถึงกับมองชินฟงได้ ฉันว่าหญิงนั้นก็ไม่เห็นจะดีอะไร อ้าวน่ารักจัง เธอจริงๆแล้วต้องการอะไรจากชินฟง ต้องการเขาเป็นขยะ ต้องการเขาเป็นแค่คนทำงานธรรมดา ฮ่าฮ่าฮ่า หลิวชิง ถ้าเธอกล้าดูถูกชินฟงอีก อย่าหาว่าฉันไม่สุภาพ น่ารักจังเธอทำเป็นอะไร เธอยังมองชินฟงได้ ฉันว่าคุณไม่เลือกมากจริงๆ ใช่แล้ว สามารถอยู่กับชินฟงได้ เธอมีคุณสมบัติอะไร ที่จะไม่สุภาพกับหลิวชิง ชิงชิง เธออย่าพูดเลย น่ารักคนนี้รูปร่างก็ดีอยู่ บางทีเธออาจมีความสามารถบ้าง ความสามารถ ฉันบอกเธอ สถานะของฉันหลิวชิงในตอนนี้ ไม่ใช่คนแบบเธอ ประชาชนธรรมดา ที่จะเปรียบเทียบได้ คุณไม่สนใจ มีอำนาจมากแค่ไหน ขอให้มีคนมากขึ้น แม้ว่า ต่อหน้าสิทธิ์และสถานะ คุณต้องคุกเข่าขอโทษฉัน อำนาจ สถานะ คุณหลิวชิงต่อหน้าฉัน จะมีอำนาจหรือสถานะอะไร ฉันเห็นว่า คุณไม่รู้เลย สถานะของฉันในเมืองหยุนเฉิง ฉันบอกคุณนะ ตอนนี้ ฉันคือภรรยาของหลี่ซอ ฉันยังมีอีกหนึ่ง ที่จะเซ็นสัญญากับตระกูลเจ้าในจงโจว สัญญาที่จะเซ็น แค่สองข้อนี้ คนทั้งเมืองหยุนเฉิง ต้องก้มหัวและยอมแพ้ต่อฉัน แค่สองข้อนี้ คุณก็อยากให้คนทั้งเมืองหยุนเฉิง ต่อหน้าคุณหลิวชิง ก้มหัวและยอมแพ้ น่ารักจัง ฉันเห็นว่าคุณไม่รู้จริงๆ สถานะของหลี่เซาในเมืองหยุนเฉิง เขาคือมหาเศรษฐีในเมืองหยุนเฉิง จุดสูงสุดของอำนาจในเมืองหยุนเฉิง ตระกูลใหญ่ทั้งหมด เจอแล้วต้องให้เกียรติเขา ยิ่งไปกว่านั้น ตระกูลเจ้าที่ชิงชิงจะเซ็นสัญญา ตระกูลเจ้าในจงโจว นั่นคือมหาเศรษฐีในจงโจว ทรัพย์สินพันล้าน ทั้งจงโจว ตระกูลใหญ่ทั้งหมด ต่างก็ต้องยอมรับตระกูลเจ้า ตระกูลเจ้าคือฟ้าของจงโจว ดังนั้นตอนนี้คุณก็รู้แล้วใช่ไหม ฉันแค่ต้องเซ็นสัญญาหมื่นล้านของตระกูลเจ้า อย่าพูดถึงเมืองเมฆ แม้แต่ในกลางรัฐ ฉันหลิวชิง ก็มีสิทธิ์พูดที่เด็ดขาด สัญญาหมื่นล้านหนึ่ง ก็อยากมีสิทธิ์พูดในกลางรัฐ
话语权。
น้องน่ารัก คุณรู้จักสัญญาหมื่นล้านนี้ไหม มันราคาเท่าไหร่เหรอ คุณรู้ถึงมูลค่าที่แท้จริงไหม โอ้ ฉันก็ไม่รู้จริงๆ สัญญาของตระกูลเจ้า มูลค่ามันสูงขนาดนี้เลยเหรอ นี่คือสัญญาหมื่นล้านของตระกูลเจ้า มันมาอยู่ที่คุณได้ยังไง คุณคือ ยังไง ยังไม่รู้จักฉันอีกเหรอ งั้นฉันจะบอกคุณตอนนี้เลย ฉัน คือที่คุณพูดถึง ลูกสาวเศรษฐีในกลางรัฐ เจ้าซินเอ๋อ และฉินฟง คือคู่มั่นของฉัน เจ้าซินเอ๋อ เป็นไปไม่ได้ คุณเป็นเจ้าซินเอ๋อไม่ได้ หลิวเจ้าหลิวชิง คุณไม่อยากได้ สัญญาหมื่นล้านนี้เหรอ งั้นดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตระกูลหลิวของคุณ และสัญญาหมื่นล้านของตระกูลเจ้า จะถูกยกเลิกทันที เป็นไปไม่ได้ นี่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน คุณจะเป็นเจ้าซินเอ๋อได้ยังไง และเขาคือฉินเฟิง จะเป็นไปได้อย่างไร ว่าที่สามีของเจ้าซินเอ๋อ คุณเจ้า นี่คือครั้งที่สองที่เราเจอกัน เรา มีบางเรื่อง เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้คุณฟัง ตอนนี้คุณแค่ต้องจำฉันไว้ ฉันคือเจ้าซินเอ๋อ ที่เป็นว่าที่เจ้าสาวของคุณฉินเฟิง วันนี้ฉันมา ไม่เพียงแต่จะช่วยคุณเอาทุกอย่างกลับคืน แต่ยังต้อง พาคุณกลับไปแต่งงาน อย่าตกใจ เมื่อสิบปีก่อน คุณปกป้องฉัน ครั้งนี้ ให้ฉันมาปกป้องคุณ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ฉินเฟิงคนนี้ จะไม่มีจริงๆ อะไรที่น่าทึ่ง กลับสามารถทำให้ เจ้าซินเอ๋อมหาเศรษฐีแห่งจงโจว แต่งงานกับเขา เป็นไปไม่ได้ ฉินเฟิงคนนี้ชัดเจน เป็นแค่ขยะที่ไม่มีค่า ฉันใช้ชีวิตกับเขามาห้าปี ฉันยังไม่รู้เลย แต่คุณเจ้าคนนี้พูดแล้ว เป็นไปไม่ได้ มีเพียงความเป็นไปได้เดียว โดนเธอ ไม่ใช่เจ้าซินเอ๋อ เจ้าซินเอ๋อเป็นมหาเศรษฐีแห่งจงโจว ฉินเฟิงคนนี้กล้าจริงๆ กล้าหาใครมาปลอมเป็นเจ้าซินเอ๋อ ในที่สุดคนจนก็เสียสติ ทำทุกอย่างได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นสุนัขจรจัด ถ้าเธอเป็นจริงๆ คำพูดของเจ้าซินเอ๋อ ทำไมเธอถึงต้องใส่ผ้าคลุมหน้า กลัวว่า กลัวว่าเราจะจำเธอได้ใช่ไหม ใช่แล้ว ต้องเป็นแบบนี้แน่ ทุกคนโปรดใจเย็น คนนี้ต้องเป็นนักแสดงที่ฉินฟงเชิญมา คุณเจ้า จะมองเห็นได้อย่างไร คนอย่างฉินฟงที่ไร้ค่าแบบนี้ ใช่แล้วอาโจก คุณเจ้ามีสถานะอะไร แม้จะบอกว่าเป็นนกฟีนิกซ์ก็ไม่เกินจริง จะมองเห็นได้อย่างไร คนอย่างฉินฟงที่ไร้ค่าแบบนี้ ถูกต้อง คุณเจ้า พวกเรายังไม่คู่ควร เขาฉินฟงจะเป็นไปได้อย่างไร ดีมากฉินฟง คุณกล้าหาญเกินไป คุณกล้าหาญที่จะหาคนมาแกล้ง เจ้าซินเอ๋อ คนไหนก็ได้มาตีให้ตาย ตี หยุด หยุด เป็นยังไงบ้าง น่ารักจัง คงไม่สามารถแกล้งต่อไปได้แล้วใช่ไหม หลี่เฉิงฟง ถ้าคุณกล้าทำร้ายฉัน เคยคิดถึงผลที่ตามมาหรือไม่ ผลที่ตามมา งั้นคุณรู้ไหมว่าคุณ แกล้งเป็นเจ้าซินเอ๋อจะมีผลอย่างไร ฉันก็คือเจ้าซินเอ๋อ จะมีการแกล้งเป็นได้อย่างไร แกล้ง คุณก็แกล้งต่อไปเถอะ อ้าวฉินฟง ไม่ผิดหวังเลยที่เป็นนักแสดงที่คุณเลือก คุณภาพการทำงานสูงจริงๆ คุณหัวเราะอะไร ฉันหัวเราะที่คุณโง่นะหลี่เฉิงฟง อย่างแรกเธอไม่ใช่คนที่ฉันหามา อย่างที่สองเธอก็ไม่ใช่นักแสดง อย่างที่สามเธอคือเจ้าซินเอ๋อจริงๆ ส่วนทำไมฉันถึงเป็นสามีของเธอ นั่นคือเธอแต่งงานกับฉันด้วยความสมัครใจ มันช่างไร้สาระ ฉินฟง คุณเป็นหรือเปล่า สมองคุณโดนตีจนโง่แล้วหรือ เจ้าซินเอ๋อจะแต่งงานกับคุณ คุณสมควรเหรอ ใช่ คนที่แม้แต่ฉัน ยังมองไม่เห็นว่าเป็นขยะ ยังฝันถึง เจ้าคุณหนูจะแต่งงานกับคุณ ช่างเป็นคนบ้าเพ้อฝันจริงๆ บอกว่าเขาเป็นคนบ้าเพ้อฝัน นั่นคือการดูถูกคนโง่ เป็นที่รู้กันดี เจ้าซินเอ๋อคือคุณหนูใหญ่ของตระกูลเจ้า ไม่เพียงแต่มีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ยังมีความงามที่ทำให้บ้านเมืองล่มสลาย มีตระกูลใหญ่กี่ตระกูล ที่มาขอแต่งงานกลับไปมือเปล่า แค่เพราะคุณ ที่ถูกตระกูลหลิวของเรา ทิ้งเหมือนสุนัขจรจัด อะไรทำให้คุณมีสิทธิ์ แค่เพราะเขาคือฉินเฟิง คือฉันเจ้าซินเอ๋อในสิบปีที่ผ่านมา ที่ค้นหาคู่มั่นของฉันอย่างยากลำบาก เพียงพอแล้ว เขาคือขยะอะไร ฉัน ลูกชายคนโตของตระกูลหลี่ผู้มั่งคั่งในเมืองเมฆ ยังไม่กล้าจินตนาการ ว่าตนเองเป็นคู่มั่นของเจ้าตระกูลใหญ่ คู่มั่นนะ แค่เขา คนทำงานที่น่าสมเพช สุนัขจรจัดที่ถูกตระกูลหลิวทิ้ง ยังมีสิทธิ์อีกเหรอ คุณหลี่ เราไม่สามารถอนุญาตได้ ให้ขยะคนนี้มาวุ่นวายที่นี่ ถ้าหากว่าจริงๆคุณหนูมา จะต้องโทษตระกูลหลิวของเรา น่ารักจัง ฉันจะให้โอกาสคุณครั้งสุดท้าย ถ้าคุณยังอยากอยู่ในเมืองเมฆ ให้มีหน้าตาในสายตาของตระกูลใหญ่ ยังอยากมีชีวิตอยู่ในเมืองเมฆ ตอนนี้ให้รีบออกไป มิฉะนั้น
否则什么？
มิฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้น มิฉะนั้นแค่เพราะคุณ การปลอมตัวเป็นเจ้าซินเอ๋อเรื่องนี้ ตอนนี้ฉันสามารถหาคนได้แล้ว จะลงโทษคุณที่นี่เลย ไม่ต้องพูดมาก สาวน้อย ฉันขอแนะนำให้คุณรีบออกไปเถอะ การปลอมตัวเป็นเจ้าซินเอ๋อถือเป็นความผิดร้ายแรง คุณอย่าให้ถึงตอนนั้น ตามควินฟงไปทำเรื่องไร้สาระ ยังไม่ได้เงิน ชีวิตกลับต้องสูญเสียไป ชีวิต ชีวิตของฉันนั้นควินฟงเป็นผู้ช่วยไว้ กลับเป็นพวกคุณ ไม่เพียงแต่ไร้เหตุผล ทำร้ายควินฟง ถึงขั้นลงมือทำร้ายเขา ยิ่งไปกว่านั้นยังพูดจาไม่ให้เกียรติฉัน พวกคุณ ไม่กลัวพวกเราหรือ ความโกรธของตระกูลเจ้าเหรอ ตระกูลเจ้าของพวกคุณ ไม่ใช่ คุณใส่ผ้าคลุมหน้า คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าซินเอ๋อจริงๆ ถ้าคุณอยากตาย ฉันสามารถทำให้คุณได้ตามต้องการตอนนี้เลย ฉันสามารถทำให้คุณได้ตามต้องการตอนนี้เลย ฉันขอแนะนำให้คุณคิดให้ดี ตอนนี้ยังออกไปได้ทัน ควินฟงคืออะไร ฉันรู้ดีที่สุด เขาคือควินฟง สุนัขจรจัดตัวหนึ่งเมื่อห้าปีก่อน เกือบจะตายจากความหนาวที่ข้างถนน หลังจากที่เข้ามาเป็นลูกเขย ยังไม่มีผลงานอะไร เป็นลูกเขยที่ทำได้แค่ทำงานเท่านั้น ยังพยายามที่จะหยุดครอบครัวหลิวของฉัน ขยะที่กำลังบินสูง ยังคิดว่าเจ้าหญิงเจ้าจะแต่งงานกับเขา ฉันเห็น คุณก็ไม่ใช่ของดีอะไร คุณ ไม่มีอะไร ฉันมา ทำไม ฉินเฟิงไม่พูดแล้ว แล้วตอนนี้คุณ ยังคิดว่าฉันเข้าใจคุณพอไหม หลิวชิง คุณนี่จริงๆมีตาแต่ไม่รู้จักมังกรแท้ สถานะและตำแหน่งของฉินเฟิง คือคุณและฉัน เป็นสิ่งที่ไม่อาจเข้าถึงได้ตลอดไป คุณนี่จริงๆไม่มีความรู้เลย ไม่ใช่คุณและฉัน เป็นสิ่งที่สามารถเข้าถึงได้ ก็แค่เขา มาพูดถึงคุณอีกหน่อย คุณไม่ใช่พูดว่าวีตลอดเหรอ ว่าตัวเองคือเจ้าซินเอ๋อใช่ไหม งั้นคุณก็เอาผ้าคลุมหน้าออก ให้ฉันรอดูหน่อย คุณจริงๆคือเจ้าซินเอ๋อหรือเปล่า ใช่แล้ว เป็นที่รู้กันดี เจ้าซินเอ๋อคือความงามอันดับหนึ่งของต้าซา สาวงามอันดับหนึ่ง คุณยังใส่ผ้าคลุมหน้านี้อยู่ ทำไม คุณไม่กล้าที่จะเอาออก
失重吗？
ใช่แล้ว เอาผ้าคลุมหน้าออกสิ ถ้าคุณคือเจ้าซินเอ๋อ ฉันก็จะคุกเข่าขอโทษ ฉันก็เหมือนกัน ฉันอยากเห็น เจ้าซินเอ๋อในตำนานนี้ มันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ ฉันมีโชคได้เห็นมัน รูปร่างที่แท้จริงของคุณโจ แค่เพราะเขาคือฉินเฟิง ยังอยากหาคนมาแอบอ้างเป็นคุณโจ แทบจะหาความตาย เปิดเผย คุณก็อยากให้ฉันถอดออกเหรอ คุณโจ ถ้าถอดออก มันหมายความว่าคุณจะแต่งงานกับฉันไหม ใช่แล้ว ฉันไม่คู่ควรกับคุณ นี่ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าคุณมีทรัพย์สมบัติมากมาย มีเชื้อสายที่โดดเด่น แค่เพียงรูปลักษณ์ของคุณ ฉันชินเฟิง ไม่คู่ควรเลย ไม่ ก็เพราะว่าฉันมีทุกอย่างนี้ ถึงจะคู่ควรกับคุณ
我
ทำไม ไม่กล้าถอดเหรอ กลัวว่าเป็นนักแสดงที่คุณจ้างมา ไม่สวยพอ อาจจะก็ได้ แค่หน้าตาแย่มาก ไม่กล้าเจอคนอื่นแค่นั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกท่าน ฉันพูดไม่ผิดใช่ไหม คนนี้โจซินเอ๋อ เป็นของปลอม เพราะเขาคือฉินเฟิง ไม่กล้าถอดผ้าคลุมหน้าเลย ทุกท่าน คุณเชื่อว่า เธอเป็นนักแสดงที่ฉินเฟิงจ้างมา หรือเชื่อว่าโจซินเอ๋อ จะมองเห็น แม้แต่ขยะที่ฉันยังมองไม่เห็น ก็เขานั่นแหละ คนจนคนหนึ่ง กลัวว่าหมาในบ้านฉันยังไม่สนใจ คงจะไม่มองเลยใช่ไหม ใช่ คนนี้คือเจ้าซินเอ๋อ แน่นอนว่าเป็นนักแสดงที่เชิญมา ใช่ แน่นอนว่าเป็นนักแสดง ได้ยินไหม ฉินฟง ของปลอมก็คือของปลอม จะไม่มีวันเป็นจริง ก็เหมือนกับเธอนั่นแหละ คนจนชั้นล่าง จะเป็นแค่คนจนชั้นล่างตลอดไป เธอสู้ฉันไม่ได้หรอก แล้วเธอล่ะ ถ้าเธอไม่เอาผ้าคลุมหน้า มาให้ฉันดู ฉันจะไปเอามันออกเองตอนนี้ ฉันจะดูว่าเธอคือเจ้าซินเอ๋อหรือเปล่า ใช่เลย เธอแอบอ้างเป็นคุณหนูเจ้า ทำให้ชื่อเสียงของคุณหนูเสื่อมเสีย เธอสมควรตายหลายครั้ง
罪该万死。
ฉันเห็น คนที่สมควรตายหลายครั้งคือพวกเธอ ฉันสมควรตายหลายครั้ง งั้นเธอก็เอาผ้าคลุมหน้า มาเปิดให้ดูหน่อยสิ ถ้าเธอคือเจ้าซินเอ๋อจริงๆ งั้นฉันจะปล่อยให้เธอจัดการ ดี นี่คือสิ่งที่เธอเลือกเอง เอาออกสิ เธอกล้าหรือเปล่า เธอ เธอ ถ้าเธอคือเจ้าซินเอ๋อจริงๆ ฉันลีจะตัดขาตัวเอง คุกเข่าลงตรงหน้าของเธอ เรียกบรรพบุรุษของเธอ เอาออกแล้ว เอาออกแล้ว
摘了，摘了，摘了，摘了。
ฉินฟง เธอยินดีจะแต่งงานกับฉันเจ้าซินเอ๋อไหม จะไม่มีวันแยกจากกันตลอดไปใช่ไหม แต่เราแตกต่างกันในฐานะ ฉันไม่สนใจ ฉินเฟิง เมื่อสิบปีก่อน ครอบครัวเจ้าของฉันเกือบถูกทำลาย คือคุณ คือคุณเหมือนเทพเจ้าที่ลงมา จากคมมีดนับพัน ช่วยฉันเจ้าซินเอ๋อออกมา ตั้งแต่วินาทีนั้น ฉันได้สาบานในใจ ชีวิตนี้ ฉันเจ้าซินเอ๋อ จะไม่แต่งงานกับใครนอกจากคุณฉินเฟิง ดังนั้นจึงปิดบังใบหน้ามาเป็นเวลาสิบปี สิบปี เพียงเพื่อรอให้คุณฉินเฟิงมาถอดหน้ากากให้ฉัน ดี ยังมีเทพเจ้าลงมาอีก ฉันเห็น ก็คือคนหลอกลวงที่คู่ควรกับตัวตลกใช่ไหม คู่ที่สมบูรณ์แบบ กล้าปลอมตัวเป็นเจ้าซินเอ๋อ ฉินเฟิง ฉันเห็นว่าคุณกำลังหาความตาย คุณคือเจ้าซินเอ๋อจริงๆหรือเปล่า เปิดเผยสิ
接啊！
เปิดเผยสิ